อัดยัง พร้อมนะ อัดอะไรคะ อัดอะไร อัดยังอะไร กระซิบอะไร อัดอะไร
คนไข้เนี่ย
อัด
ป่วยโรคหัวใจชนิดพิเศษ
เจ็บนี้ ลดปูอัด
วิธีการรักษาเนี่ยต้องทำการผ่าตัดอย่างเดียวนะครับ
จ้า ชื่อชยุทธวันนี้ห้องสวยนะ คนก็สวยหรือเปล่า
I love you, baby.
พี่มีไม่เป็นไรใช่ไหมอะเมื่อกี้นี้อะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ อุ้ยหน้าก็ดำอะ พอได้ภูเขาไฟด้วยแหละ
คนไข้เนี่ยป่วยเป็นโรคหัวใจชนิดพิเศษครับ
ตื่นเต้นกว่าออไมฮาร์ดอีกอะรู้ไหม ทำไมมันตื่นเต้นจังอะบีบคั้นหัวใจมากเลย ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ